Stuck inside with the lonely thoughts. So together we'll keep ourselves up.
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
กิจวัตรประจำวันของคนรักสุขภาพนะครับ ตื่นเช้ามากนี่คือเช้าของผมแล้วนะครับ พยายามได้มากสุดแค่นี้อ่ะมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเนี่ยตื่นมานะครับ เราแหกตูดมาทำนี่ก่อนเลยครับกาแฟอันนี้เดี๋ยวเปิดวาร์ปกูจะโดนปิดกั้นไหมเนี่ยเหี้ยว่าหาว่าขายของอะไรนี่นะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้เครื่องปั่นกาแฟ200 บาทนะครับ เวลาทำอะไรเนี่ย เวลาสำคัญนะครับ ใส่ไปก่อนเลย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเพราะกูเพิ่งตื่นนี่ ส่วนตัวนะครับมันมีแบบนี่ปั่นให้เองหรือเราจะแมนนวลก็ได้นะครับนี่ดูสกปรกชิบหายเหี้ยแม่อยู่พอเราทำนี้เสร็จนะครับ ผมก็จะมาเตรียมข้าวแดกเช่นเดิมนะครับเขียงมหัศจรรย์ เฮียคิดว่าทำฟาร์มเห็ดนี่อกไก่เหมือนเดิมครับที่บุกสิ่งที่ผมเลือกล้างก่อนก็ได้เฮียไม่รู้ว่าล้างยังจากนั้น นะครับจำไว้เลยถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูนะครับเช็ดแม่มีดไม่คมไอ้เหี้ยดีๆนั่นเลย คือเดี๋ยวนี้นี่ถามว่ากินหนังไหมครับกินนะครับหิวคือถ้าเกิดใครที่ควบคุมน้ำหนักหรือคีนเนี่ยจะดึงหนังออกก็ได้นะครับเราไปใส่ช่องฟรีซค่อยไปทอดแล้วแจกจ่ายชาวบ้านนะครับแต่ส่วนตัวตอนนี้กูไม่แจกจ่ายชาวบ้านแล้วแม่งหิวหั่นเป็นเตาอย่างเงี้ยมันจะได้สุกไวพอเราหั่นเสร็จหาอะไรก็ได้ที่มันพอใส่ไก่นี่ได้หรือว่าอีกวิธีนึงนี่อัพแพดนะปกติจะใส่เตรียมไว้แต่ว่าใส่กระทะแม่งไว้เลยชิ นี่อะไรนี่นะครับคือทำไมใส่กระทะนะครับเราจะได้หมักไก่ส่วนวิธีหมักนะครับนี่เบกกิ้งโซดาสัตว์นี่เกลือแป๊บนึงอันนี้เบกกิ้งโซดานะครับใส่แม่งไปก่อนเลยเพราะว่ามันเหนียวนะครับถ้าเราใส่แล้วเขาเรียกอะไรหมักไว้อย่างนี้เนี่ยมันจะกินง่ายกว่านะครับนี่ดูช่อง healthy สุดๆนะครับใส่ผงชูรสแม่งด้วยใส่ให้ดูเลยว่ากินจริงนะครับกลัวจะมีผมใครชอบกินน้ำปลาหรือซอสซีอิ๊วขาวหรืออะไรก็ใส่ไปได้เลยนะครับแล้วก็เราก็คลุกไว้ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง แต่เราไม่ต้องเปิดไฟนะอันนี้เราคลุกไว้ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะหาภาชนะหรือว่า Tupperware ใส่นะครับทำเตรียมไว้แต่ช่วงนี้ขี้เกียจแล้วก็มาทำอย่างนี้ไปก่อน จากนั้นก็มานะครับอันนี้เนื้อจากที่ร้านแม่ทำนะครับ แล้วก็รอไป จริงๆเนี่ยถ้าเราพิถีพิถันนะใช้ไฟอ่อนก็ได้ส่วนตัวผมเนื้อเนี่ยผมไม่ค่อยหมักอะไรนะเดี๋ยวผมค่อยใส่เครื่องปรุงมีก็แค่เกลืออย่างเดียวเนาะเพราะเนื้อมันอร่อยอยู่แล้วใส่ไปเยอะๆเดี๋ยวมันจะรสชาติไม่ค่อย นี่ที่อะไรเนี่ยไอสัตว์ที่ซีลพลาสติกยังอยู่เลยไอสัตว์เลยกูจะกลายพันธุ์ไหมเนี่ย จากนั้นก็หั่นผักแค่เป็น คือหั่นเนี่ย ถามว่าต้องหั่นมีวิธีอะไรไหมครับผมหั่นกินให้มันอร่อยได้วิตามินก็พอแล้วนะครับความสวยอะไรเลยไม่ต้องมีเท่าไหร่แต่ถ้าใครมีเทคนิคอะไรยังไงก็พิมพ์บอกได้นะครับส่วนตัวผมอย่างนี้พอเดี๋ยวดูนะมีอะไรที่สาหัสกว่านี้ดูพริกนะครับเปื่อยสัตว์เหยียดไม่ได้แดกทิ้งระยะไว้นานเกินนี่หยิบกระเทียม ผมมี item ใหม่นำเสนอมากน่าจะหาได้นะในแอปส้มอะไร นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านสัตว์คือยิ่งกว่าขี้เกียจอีกนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเป็นคนที่ชอบลงกระเทียมทีหลังเนี่ยมันจะมีเชื้อราได้นะตอนเราแนะนำอัพแท็กก็ล้างสักนิดก็ได้นะครับนู่น ใส่ไป นะครับ โคตรประหยัดเวลาบอกเลยไม่ต้องมานั่งหั่นไม่ต้องมานั่งซอยอยู่ เกือบไหม้ไรสัตว์บ้าคือพอเราผัดได้อย่างเงี้ยเรารอถ้าอีกข้างหนึ่งให้มันสุก นี่พอประมาณนี้นะพอมันมีความแดงๆนิดนึงอ่ะเราค่อยใส่เนื้อเข้าไป นะครับ ส่วนตัวเวลาเขาผัดข้าวกันเขาก็อาจจะใส่พริกกับกระเทียมก่อนนะแต่ว่า ผมกลัวกลิ่นมันจะหาย นี่ ล้างมือแล้วนะไม่ต้องห่วงนะผมกินเองคนเดียวด้วยนะครับเพราะถ้าใครทำก็เคาะก็ได้แต่ส่วนเนื้อเนี่ย ไม่ต้องสุกมากก็ได้สุกมากก็ไม่อร่อยอย่างที่เคยบอกไปเนื้อเป็นสิ่งในชีวิตที่พอกินสึกดิบได้นะครับถ้าเราไม่ไปทำเป็นเนื้อแฮมเบอร์กเนื้อบด หยอดเจียวหอยนางรมหมดระหว่างนั้นก็มีเวลานะครับตอนนี้เนื้อลงไปแล้วลดไฟก็ได้เวลาว่างนะครับแนะนำพริกเลยคือล้างจานก่อน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสภาพเจ๋งเชงแต่วันนี้เราค่อยใส่พริกหยวกไปก็ได้พริกหยวกนี่ใส่ท้ายๆนะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันช้ำง่ายถ้าใส่ตอนแรกๆมันจะแบบ ไม่มีความเป็นพริกหยวกมันจะกลายเป็นพริกแห้งแล้ว นะครับนี่คืออัพแพด ผมอีกพริกหนึ่งนะครับเวลาเราตอกไข่เนี่ยปกติผมจะเกลี่ยไข่ขาวใช่ไหมแต่อัพแพดนะครับตอกนี้ดีกว่า ก็คือตอกแล้วแบบ ไม่ต้องให้ไข่แดงหล่นลงไปอ่ะเพราะบางทีไม่อยากกินไข่แดงสุกมากนะแล้วก็คลุกๆไปก็จะใช้เวลาไม่มากคร่าวๆก็น่าจะ 6-7 นาทีนะครับจากนั้นก็ เกลี่ยแล้วก็เทไข่แดงมาตรงกลางเห็นไหมนะครับ ดูไม่น่ากินเลยเหี้ย โอเคเสร็จอันเสร็จ นะครับอันนี้เมนูที่ น่าจะทำกินบ่อยที่สุดแล้วนะครับกินประมาณนี้ พอเราทำนี้เสร็จส่วนตัวนะก็ กาแฟ นี่ทำนะครับ เป็นกาแฟดริปนะครับ แล้วก็นี่นะครับกินมาจะ10 ปีแล้วไม่ได้สปอนเซอร์เหี้ยอะไรเลยเป็นอีโคนะครับน้ำตาลเทียม side effect หรืออะไรเนี่ยเคยทักแชทไปถามพวกหมอหรืออะไรเงี้ยแล้วก็นั่งดูเกี่ยวกับอะไรที่ว่าน่าจะโอเคสุดก็น่าจะแบรนด์นี้แหละครับอีโคถ้ามันเป็นพวกไซลิทอลหรืออะไรเนี้ยน่าจะมีโอกาสเกิดมะเร็งนะครับอันนี้ก็อาจจะเกิดเนื้องอกก็ได้ไม่รู้ดิ เครื่องนี้ ซื้อมาประมาณเท่าไหร่วะน่าจะ 2-3 พันนะครับแต่ดริปกาแฟได้ส่วนเมล็ดกาแฟที่ซื้อนะครับขนมปั้น10ไส้ปลา <laughs> ที่อะไรไม่รู้คือพี่เนแนะนำมานะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้แล้วกันอันนี้เขาบอกว่ามอดลาวบาเว่นที่อะไรไม่รู้เอาเป็นว่าใส่กับนมอร่อย มึงถ่ายให้มันดูแบบเหมือนร้านกาแฟ หรูๆอ่ะแบบอร่อยอ่ะ ถ่ายยังไงได้ว่าเป็นกูก็ถ่ายไม่ได้ เสร็จแล้วนะครับปิดเครื่องส่วนตัวผมชอบถืออย่างนี้เลยจะได้ทำความสะอาดทีเดียวเนาะ น้ำตาลมันจะไม่ค่อยละลายนะเวลาใครซื้อไปทำก็ปั่นกันก็ได้แต่ผมซื้อนี่มานะครับน่าจะ60หรือ70 บาทนี่แหละคุ้มสุดแล้วนะครับอันนี้ มักง่ายดี ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกล้องกูเปียกซะเลยแต่ว่ายังไงก็น่าจะล้นนะแป๊บนึง อ่านขาแทบขาดนะครับแต่ไม่มีแคลรวมๆก็ใส่นมไป มันแทบมันจะไม่ต้องนับแคลเลยก็ได้มั้งนะครับก็จะได้นมมา สภาพไอ้เหี้ยขึ้นฟองฟอดเลย โอ้โห อันนี้ถ้าถ่ายคลิปก็คือต่อไปมันก็คือนั่งกินนะคือไม่น่าจะมีสาระอะไร แต่ก่อนที่จะนั่งกินเนี่ยเดี๋ยวเรามาบอกกันเรื่องเวนะครับหลายคนเป็นคำถามที่น่าจะเจอเยอะที่สุดแล้วนะว่าพี่เบกินเวอะไรนะครับ นี่เลยใครอ่านออกบอกกูทีเหี้ยเวย่อยเหี้ยอะไรไม่รู้นะอันนี้โอเลียนนะครับเขาได้สปอนเซอร์มาเขาก็มาแจกจ่ายผมนะครับอันนี้น่าจะเป็นนักยกกีฬาน้ำหนัก power lift ไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ Olympic lifting อ่ะซึ่งกูเล่นกล้ามสร้างกล้ามนั่นก็กินตามแม่งก่อนแล้วกันเผื่อจะเจริญกับอีกอันนึงนะครับอันนี้มึงอ่านออกปะโฟเย่
โอ้ yes
ส่วนอันนี้นะครับผมไม่กล้ากินนะแม่งดูอาถรรพ์เหลือเกินนี่ไอ้เหี้ยนี่ดีสัตว์นะครับ pre-workout แม่งนะดูหน้ากินแล้วกูจะกลายเป็นวีนอมนะครับแล้วดู ตั้งไว้นานๆไอ้เหี้ยขึ้นเป็นโอลินะครับในแรกนรกนะครับหินตีบวกไอ้สัตว์ขึ้นแม่งเป็นเชื้อราแล้วก็เลยไม่ได้กินแล้วนะครับทุกวันนี้ก็กินแต่กาแฟก็พอแล้ว สภาพชีวิตกูมาส่วนอาหารเสริมนะครับอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่ามันซ้ำอันนี้มันหมดนี่อย่างแรกเลยคือ NAD นะครับเป็น D3 ควรกินไว้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกนะครับผมเนี่ยน่าจะมีแล้วเริ่มอายุเยอะขึ้นแล้วแล้วก็ตัวนี้นะครับ K2 บวก D3 แต่ผมเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งนะช่วงนี้ก็ว่าจะตัดอันนี้ออกแล้วกลายเป็นตัวนี้แทนนะครับก็คือได้ทั้ง K2 แล้วก็ D3 ไปในตัวจากนั้นนะครับที่สำคัญ Fish Oil นะครับแน่นอนว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ถูกๆนะครับอันนี้ของ Blackmores ปะไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับก็กินสลับกันอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างเลยขนาดนั้นตัวที่สำคัญอีกตัวนะครับวิตามิน B นะครับเป็น B รวมเวลาเราไปเลือกซื้อง่ายๆนะครับเลือก B ไหนดีว่า B3 B6 B12 นะครับบอกเขา B รวมนะครับมันจะได้มาจะทุกรูปแบบเลยก็เพียงพอแล้วกินวันละ เม็ด2เม็ดนะครับส่วนวิธีกินเนี่ยกินยังไงผมกินวันเว้นวันนะไม่ได้กินทุกวันบางวันที่แบบได้สารอาหารเยอะเหมือนไปกินบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะเพราะแน่นแล้ว ขาด C
ฟรี
วิตามิน C เนี่ยเลือกกินนะครับอันไหนก็ได้นะครับไปหาเภสัชแล้วบอกเขาอันที่ถูกที่สุดก็น่าจะมีค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีกล้องจุลทรรศน์ที่พอจะไปดูลำไส้ตัวเองว่ามันดูดซึมได้ไม่ดูดซึมนะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองให้ตากล้องกินดูว่าที่ผัดเนี่ยอร่อยไหมกินไปจ้าดีอยู่ไหม แต่แม่งขาดน้ำมันหอยไงอันนี้ที่กินปกติตามประจำวันนะครับส่วนถ้าขาดแป้งหรืออะไรผมก็ บางทีมีขนมปังแม่เหลือเนาะขี้เกียจหุงนะหุงข้าวเนี่ยค่อนข้างจะนานแล้วก็แบตจะหมดแล้วเผื่อไม่รู้ว่าแดกกินแค่ กินอย่างเงี้ย แต่ก่อนถ่ายเพิ่งกินเวย์ไปไงอันนี้นวัตกรรมใหม่นะโคตรดีเลยน้ำใส่น้ำไปประมาณที่ฟอนต์นะ ส่วนตัวกดปุ่มปุ๊บ เหมือนไม่เอง คือใครที่สายกินเวย์เนี่ย นะครับ โคตรสะดวกเลยปกติมันจะแบบต้องมานั่งเขย่านะแล้วมันติด ข้างแก้วข้างขวดเราบ้างนะ เราใส่นี้ไปเลย เห็นไหม นี่แบตกล้องหมดนะครับวันนี้ถ่ายมือถือแทนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็กินได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องกินดูเพราะว่ากูกินไป2สกู๊ปแล้ววันนี้นะครับกูจะตายแล้วเนี่ย เป็นไงเวจากจีน อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
ใช่อยู่วะ
ไม่เหลือตะกอนเลยนะ
ใช่ไม่เหลือตะกอนเลยแต่รสชาติมันได้เหรอ ก็จบไปเรียบร้อยสำหรับวันนี้ใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับอันนี้เรื่องโภชนาการที่กินอยู่นะครับก็น่าจะเห็นภาพทำเรียวๆไม่เฟกนะครับดู น่าจะสะอาดที่สุดแล้วในวงการนี้กูอะเบอร์หนึ่งเจอกันคลิปหน้าโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ